ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษปกติ และ VIP ของลูกแก้วพาปัง วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 8 ฟัน 9 เจาะ 98 96 และ 86 ชุด 3 ตัว 6 9 8 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ